ตอนนี้นะครับเราก็ มาดู พวกกำลังจะตายนะฮะ ตอนนี้นะครับอ๋อเปิดเพลงแซวนิดหน่อยนะครับไม่ใช่เพลงกำลังจะตายนะฮะ ตอนนี้ มนุษย์ประหลาดนะครับเดินเข้ามานะครับหวังจะแปลงร่างนะครับ รอ กำลังจะตายมาแล้วนะฮะ ตอนนี้ตัวประหลาดนะฮะเดินไปแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับมีคนแบบลุกขึ้นมาเต้นนะฮะ มันจัดนะฮะ อันนี้เขามันจัดนะฮะ ไม่รู้มันจะมันอะไรกันนักหนานะฮะ นะฮะเริ่มมันจัดแล้วนะฮะ อันนี้นะครับขึ้นไปทำอะไรก็ไม่รู้นะฮะ ตัวประหลาดนะครับ ตัวประหลาดนะฮะขึ้นไปก่อกวนเขานะฮะ อันนี้ตัวประหลาดนะฮะ ตัวประหลาดนะฮะ เขาคือตัวประหลาดนะฮะ นี่ตัวประหลาดนะฮะ เรามาดูหน้าตัวประหลาดกันนะครับ นะฮะ ในตัวประหลาดนะครับตัวประหลาด นะฮะเราทีมงานฮาแซบนะครับได้พามาดูตัวประหลาดนะฮะ มาดูกำลังจะตายนะฮะ อันนี้คือเหล่าตัวประหลาดทั้งหลายเพื่อจะมาเต้นกำลังจะตายนะฮะ อันนี้มาชมนะฮะ คนเต้นอยู่นู่นนะฮะ นะครับไอ้นั่นแถวนู่นนั่นอะไรก็ไม่รู้ นะฮะ กำลังจะตายนะฮะ อันนี้ไอ้นิดสบายดีบอนะฮะ ก็คือไอ้นิดสบายดีบอ นะครับไอ้นี่คุณจิ้งจกนะครับ ส่วนอันนี้คุณอาเต็งนะฮะอาเต็งช้ำในนะฮะ ที่หลบนะครับ ไอ้จูเงินนะฮะ คุณจูเงินอันนี้แฟนคุณจูเงินครับ อันนี้แฟนคุณจูเงิน แฟนคุณจูเงินเขาบอกว่าไม่มีหน้านะฮะ อันนี้คุณฮีฮีนะฮะ ฮีฮี นะฮะอันนี้คุณเหงือกปิ้นนะฮะดำๆมาเลยนะครับ เมื่อไหร่จะได้เต้นครูก็ไม่รู้นะฮะ นะฮะตอนนี้เรากำลังการเกลี่ยพวก ม็อบนะฮะเราม็อบเกษตรนะครับ อันนี้ม็อบเกษตรนะฮะมาเลยนะครับม็อบเกษตรนะครับ เขาจะมาประท้วงนะฮะ ว่าอาหารโรงเรียนแพงนะครับ อันนี้ประท้วงอาหารโรงเรียนแพงนะไอ้นี่น้องขนจมูกนะครับ นะฮะไอ้นี่น้องไข่แมวนะฮะ โอ้ยยิ้มกันเป็นว่าเล่นนะฮะขนจมูกไข่แมวนะครับ นะฮะนี่กำลังจะตายนะฮะ นะฮะเราไม่รู้นะฮะว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะว่าเขาจะตายเมื่อไหร่นะฮะ กำลังจะตายเอาคุณก็ไปเข้าไปดูสิ กำลังจะตายนะฮะ อันนี้ตัวประหลาดนะครับ มันเกี่ยงกันนะครับ มันเกิดอะไรผิดพลาดทางเทคนิคนะฮะ เมื่อไหร่จะได้เต้นก็ไม่รู้นะฮะ ผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยนะฮะ อันนี้นะครับ โอ้โหนี่ อันนี้อัดวิดีโออยู่นะจ๊ะน่ารักกันทั้งนั้นเลยนะเนี่ย เรามาดูความสดใสของพวกม็อบเกษตรนะฮะ อันนี้ม็อบเกษตรนะครับ ประท้วงนมโรงเรียนแพงนะครับ อันนี้มาดูแฟนจุเงินนะฮะ เขาอายมากฮะ อะไรฮะ อะไรนะครับ ตื้อตื้อตื้อ อ่ะ สรุปมันคืออะไรนะฮะ เอาเวอร์ชั่นไหนเนี่ยคุณ อันนี้ตอนนี้เขาได้ตามเวอร์ชั่นนะฮะ กว่าจะได้นะฮะ ตายกันเป็นกี่รอบมาแล้ว อันนี้หมาขาเป๋นะฮะหมาโดนรถชนนะฮะ ถ้าหมาโดนรถชน
ถ่ายรายการนะ
เสร็จกรู อันนี้คนมีส่วนร่วมครับมันนะฮะ มัน
เอาสองคนนี้ไปนะ
ไอพวกนี้มันนะครับอันนี้คือมันมากเลยนะฮะ ไม่รู้มันมาจากไหนนะฮะ ที่เหลือมีส่วนร่วมนะครับ อยู่ใกล้ๆนะครับคนนี้มันมากนะฮะน้องไข่แมวนะฮะ น้องไข่แมวมันมากเลยนะฮะ อันนี้มันเหลือเกินครับน้องขนจมูกนะฮะ เขามันครับเขาเห็นเพลงไม่ได้เขามันนะฮะ เสร็จแล้วเหรอ เสร็จแล้วเหรอ?